ค่ะอ่ะกับความสำเร็จ on air ไปแล้วสี่ อี พี กับ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทั่วโลกเป็นไงบ้างคะความรู้สึกของแต่ละคนอ่ะพี่คริสก่อน
อุ๊ยจริงๆ น่าจะทุกคนน่าจะตอบคล้ายๆกันค่ะ คือมันดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมซีรีส์ของเราจริงๆ พวกเราก็รอมานานเหมือนกัน แฟนคลับของทุกๆคนที่เห็นเราถ่ายทำเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ก็น่าจะเฝ้ารอเหมือนกันค่ะคุณก็ขอบคุณมากที่ที่แบบได้ดูเรื่องนี้กันเนาะมันมันสนุกอะค่ะ
ใช่
มันเฮียวใจมันเฮียวใจ
มันเฮียใจอ่ะบูละจ้ะ
สำหรับผมก็ดีใจเหมือนกันครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าทำให้ซีรีส์ของเราก็ได้กระจายไปสู่วงกว้างขึ้น ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับ
พี่จียอน on air ไปร้อยเจ็ดสิบสามประเทศเลยนะ
ก็ภูมิใจค่ะ <laughs> ภูมิใจด้วยแล้วก็แบบตื้นตันตื้นใจด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เรตติ้งก็ดีด้วยค่ะก็เลยแบบ
ใช่
พวกเราก็ชื่นใจ <laughs> ใช่
ชื่นใจ
ครับผม
ค่ะ
ครับพี่แม็ก
ครับก็เช่นกันครับเรียกว่าก็รอมานานแล้วก็ดีใจมากอีกครั้งครับที่ได้ on แล้วก็ยังไงก็ฝากเลเกท็อปพี่ลินแล้วก็แจนทุกคนด้วยนะครับ
เฟรม
ฝากด้วยครับ
ก็ดีใจอย่างที่บอกครับว่าตอนถ่ายทำพวกเราสนุกกันมาก แล้วก็อยากนำความสนุกนั้นน่ะไปให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็ดีใจที่ล่าสุดเรตติ้งเนาะก็ขึ้นมาเป็นเก้า เก้ากว่าเกือบสิบเลยก็
ใช่ใช่เยอะมาก
ดีใจที่แฟนคลับทุกคนจากหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับได้ดูแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยยังมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็รอให้ทุกคนได้ติดตามใน อี พี ที่เหลือ ๆ อยู่แน่นอนครับ
เออดูจากวันนี้ที่แบบมาแถลงข่าวก็ความมวลรวมในกองน่าจะแบบอยู่ในความทรงจำของหลายๆคนเนาะพี่คริสเนาะ
ที่สุด
ไม่
บูเนาะ
สนุกมากครับ
เพิ่งจะ เพิ่งจะได้ยิน เก้าจุดหนึ่ง ตอนนี้จริงเหรอ
จริง
จริง
จริงค่ะ
ไม่โอ้โห
ว้าว
ไปไหนมา
ใช่ไหมพี่คริส
ค่ะ ไม่ตกใจ มาทั้งชีวิตไม่เคยได้ยิน เก้าจุดหนึ่ง มาก่อน <laughs> ดีใจค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ในกองสนุกมากครับ เพราะว่าพี่คริสเขาจะพูดทุกวันว่าอืมไม่อยากให้จบเลยอ่ะ อยากให้มีอี
เออคิดถึงกอง
พี อีกเยอะๆ
อืม
อยากให้ถ่ายอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
คือตอนนั้นคริสถ่ายคริสคือคริสถ่ายละครเรื่องอื่นด้วย
ครับ
แล้วเรื่องอื่นมันเครียดมาก
เครียดเออ
คือมากองเนี้ยแล้วก็มาเจอพวกนี้วิดพื้นแล้วก็เป็นแบบน้องเอายังอย่างเงี้ย
อืม
ทำ
มันขำอ่ะมันแบบมันมัน
อ๋อ
enjoy ค่ะ มันเหมือนไปทำงานแบบไปไปเที่ยวเล่นอะเหมือนไปเจอเพื่อน
อ่า
ใช
เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือน่ที่จียอนบอกอะ
energy เด็กๆเขาส่งให้เราไงใช่ไหมความความแบบความสดใสความสดใหม่
ใช่แล้วเรื่องเรื่องของมันด้วยอะค่ะต่อให้มันเป็นซีนที่แบบเศร้าหรือร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เหมือนมันไม่เครียดอะ
มัน มันไม่เครียดใช่
ใช่
อืม
เออมันไม่
มันอบ
ใช่
เครียดอะ
มันมีความอบอุ่นมันมีความสนุกมันมีความแบบดูแล้วไม่เครียดแน่นอนอ่ะ
คือสมมติพี่ลินร้องไห้
ค่ะ
แต่ว่าพอ cut ปุ๊บหันออกไปจียอนนั่งอยู่จียอนร้องไห้เหมือนกันบอกจียอนร้องไห้ทำไม <laughs> สงสารพี่ลิน มีจำได้ปะ
ใช
คือมันลิงก์กันเหรอพี่จียอน
่ มันลิงก์กันเพราะว่ายังไงก็คือเป็น
เจ้านาย
เลขาของเขาใช่
อ่า
เป็นลูกน้องของเขา
ไม่ แล้วพอพออยู่ในกองอะค่ะทุกคนก็จะรู้เรื่องของทุกคนแม้กระทั่งถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในซีนนั้นอะเราก็จะเห็นซีนที่เขากำลังถ่ายทำอยู่ว่าเขาเล่นออกมายังไงใช่ปะเราก็รู้เรื่องไง
ใช่
เออ
ก็เลยแบบอืม
รู้สึกว่าทีมนี้ทำงานเป็นทีมเป็นแบบว่า
เป็นทีม
เป็นทีม
ทีม
ใช่
ครับ
ที่แบบ performance ดี
ค่ะ
ส่งผลให้แบบทุกอย่างที่ออกมาผ่านซีรีส์มันมันเลิศจริงๆถูกไหม
ดีใจ
อื
<laughs> น้องบูเป็นไงบ้างคะ
ม
โอ้เรื่องนี้แหละครับ
ทำงานกับพี่ๆเขาน้อง
โอ้ดีใจมากครับ เพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกที่ผมทำงานกับทุกคนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือเป็นระดับ
ๆอ่า
professional อยู่แล้ว พอได้มาแสดงด้วยก็ดีใจครับ
ครับครับล่ะ
ครับผมก็นั่นแหละครับไม่เคยทำงานกับใครมาก่อนเลยในนี้ทุกคนแล้วก็ครั้งแรกก็เก่งๆเนาะแล้วก็เนี่ยทุกคนเนี่ยนี่ก็ดูแบบหล่อดูขรึมดูไม่น่าพูดเยอะอันนี้ก็อ่ะพี่คิดก็เคยเห็นมาแล้วมานานแล้วแต่ก็เรียกว่าไม่เคยทำงานด้วยกันแต่พอได้เจอจริงๆรู้สึกว่าเออดีเนี่ยดีใจที่แบบได้มาทำงานกับทั้งห้าคนนี้แล้วก็คิดว่าถ้าโอกาสมีอีกก็อยากจะทำงานด้วยกันอีกครับ
อยากทำงานด้วยกันอีกครับ
ใช่
นี่พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องแบบว่าอยากอยากจะมีซีซั่นสองอยากจะมีถึงซีซั่นแปดนี่
เอ้ย
คือแบบอยากจะบอก
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อ๋อ
จริงๆ
พูด
อยากอยาก
ใช่ไหมเนี่ย
จริงอ่ะ
ให้มีค่ะจริงๆอ่ะ
เออ
เออ
คือมีมีซีซั่นก็ได้ไม่มีซีซั่นก็ได้แต่พวกเราต้องนัดกันก่อนให้ได้อะ
เออจริง
เราต้องลงตัวกันให้ได้ก่อน
จริง
เออเออ
เริ่มจากเออ
คือจริงๆกูชอบ point point ของการอยากมีเพราะว่าเพราะว่าอยากอยาก
เจอกันอีกมะ
กลับไปมีบรรยากาศ
อ่
ใช่เออ
แบบนั้น
าใช
ใช่
ทำงานทำงานแลกบรรยากาศก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
่ อืมแบบไม่เครียดเลย
เหมือน feel เหมือน feel นั้นมากกว่าค่ะ
อุ้ยดีใจที่แบบได้เห็นทุกคนน่าจะดีใจที่ได้แบบร่วมงานกันเนาะที่แบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นมากอ่ะบอกหน่อย on on air มาสี่ อี พี แล้วเนาะ อี พี อี พี ถัดไป อี พี ที่ห้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีความแบบว่า เข้มข้นหรือว่าแบบหัวใจของพี่ลินหัวใจของหัวใจของ
อ่ะ
คุณเจ้านายสาวนี่จะแบบมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บลูพูดไปค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะ spoil อี พี ห้า นะครับผมก็
อ่า
เออ
คือ อี พี ถัดไปเนี่ยก็คือทุกคนจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของเลที่มากขึ้นจะได้เห็นว่าอย่างที่ได้เห็นในตัวอย่างไปนะครับ
อ่า
อี พี ห้า ก็จะเห็นว่าเลเนี่ยก็ได้ไปเจอพ่อของคุณลินแล้ว ไปเจอพ่อเขาด้วย แล้วก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเกตท็อปด้วยเพิ่มมากขึ้นฮะ
อ๋อ
ทำไมเธอถึงไม่เรียกฉันว่าพี่เหมือนคนอื่นเขา
เพราะว่า
เออ
ถ้าผมเรียกพี่มันก็เหมือนคนอื่นสิครับ
เอ้
อืม
ย
แล้วเราล่ะเจ้านายสาวเจ้านายสาวเราล่ะ
ก็คือเจ้าเจ้านายสาวก็คือตอนแรกพอพอปล่อยมาใช่ไหมคะก็จะมีแฮชแท็กที่แฟนคลับคริสอะเขาจะชอบถามคริสเลยละครทุกเรื่องเนี่ยเขาถามว่าเอ้ยตัวละครที่พี่คริสเล่นเนี่ยพี่คริสเล่นแล้วรู้สึกยังไงแบบ สร้างแฮชแท็กอะไรอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวละครเนี้ยคริสก็บอกเขาบอก เอออยากให้เป็นแฮชแท็กแบบ แบบ positive กับพี่ลินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตกลงมาที่เป็นอยากมีหัวหน้าเป็นพี่ลิน
อืม
แต่ว่าพอ อี พี ห้า แล้วเนี่ย ประกาศเลยนะ เปลี่ยนแฮชแท็ก
ว่า
เพราะว่าคนเนี้ยเขาพุ่งมาก มันจะเปลี่ยนเป็นพี่เรน้องรินค่ะ
โอ้
โอ้ย
แล้วแล้วตอนที่ผมเล่นจริงๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าพี่เขาอ่ะดูแบบตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอะ
จริง
ดูแบบเป็นน้องเป็นน้องลินจริงๆ
เห็นไหมล่ะ
อ่า
ครับ
อาฝากฝากถึงแฟนๆแล้วก็อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามประเทศทั่วโลกที่กำลังจะได้รับชมต่อไปทุกภาษาด้วยนะ
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ร้อยเจ็ดสามภาษา
เราเล่นเราเล่น
ร้อยเจ็ดสิบสาม
ใครพูดภาษาจีนได้
ภาษา
ไม่ได้ครับ
ไม่มีได้ โอเค
ฝากอ่ะฝากภาษาไทยด้วยนะครับฝากแฟนๆพี่คริสก่อน
อ๋อพี่คริสใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็เอ่อฝากติดตามด้วยนะคะหนึ่งทุ่มค่ะ ทุกวันพุธนะคะที่ WeTV ค่ะเอ่ออาทิตย์นี้จะเป็น episode ห้านะคะ ฝากพวกเรา Intern in My Heart ด้วยค่ะ
อ่ะบลูบลูด้วยสิครับ
ฝาก ครับผม ก็ฝากซีรีส์เด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงด้วยครับก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนดูได้เลยดูได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเป็นซีรีส์ comedy โรแมนติกแล้วก็มีความแฟนตาซีด้วยก็อยากให้ทุกคนติดตามทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรงทาง WeTV เท่านั้นครับ
ครับ
เย้โอเคนะค
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
ครับ ครับ
ผม